ครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่นของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่า DIABLOCERATOPS ครับผมนะฮะ อ่ะวันนี้จะเป็นคลิปสอนเล่นเล็กๆน้อยๆของเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนขอกันมาเยอะนะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองก็เป็น pro player เกมตัวตัวเฮี้ยเนี่ยนะฮะเออก็ก็ก็เก่งอยู่พอสมควรนะ วันนี้เราอยู่กับน้อง G-Max นะครับอ่าแม็กทักทายคนดูหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ <laughs> น้องแม็กก็จะมาเป็นคู่มือช่วยผมสอนนะฮะวันนี้เพราะว่าเจ้า Diablo เนี่ยเล่นตัวเดียวไม่ได้นะฮะมันต้องอยู่กันเป็นฝูงนะครับ ทีนี้เรามาศึกษาเรื่อง movement ของ Diablo ก่อนว่ามีกี่โหมดนะครับ Diablo จะมีทั้งหมด สอง โหมดคือโหมดปกติแบบเดินทั่วไปอย่างนี้ กับอีกโหมดคือโหมดตั้งการ์ดนะครับเป็นโหมดพร้อมสู้นั่นก็คือการกดคลิกขวาทีหนึ่งหรือ Control นั่นเองนะครับโดยส่วนมากแล้วคนจะกด Control นี่เขาจะนิ่งอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าเขาจะสามารถหันข้างใส่ศัตรูได้แบบนี้เลยนะฮะอันไหนแม็กหมุนโชว์หน่อยหมุนตัวโชว์หน่อย มึงหมุนตัวเป็นไหมเนี่ย <laughs> อ่า นี่นะฮะเขาก็จะกันง่ายอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถกด shift เพิ่มความเร็วได้อีกด้วย ส่วนรูปแบบการโจมตีนะครับผมนะฮะถ้าอยู่ในโหมดปกติ เวลาเขาขวิดนะครับจะขวิดด้วยท่านี้ คลิกซ้ายนะฮะส่วนคลิกขวาคลิกขวาค้างจะเป็นการตั้งการ์ดนะเขาจะกดหัวของเขาลงแล้ว damage ที่เขาได้รับเวลาโดนหัวนะครับผมนะจะลดลงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เลยทีเดียวเนี่ยอ่ะแม็กลองลองวิ่งเข้ามาขวิดพี่แม็กลองวิ่งมาขวิด นี่นะฮะอ่าแล้วมันมีการหันหัวออกด้วยนะให้เราสามารถออกไปตั้งตัวได้ด้วยนะครับไม่มี damage นะครับผมฮะเนี่ย damage damage ที่ได้รับแทบไม่โดนเลยนะแล้วก็อย่างที่เห็นนะถ้าโจมตีเมื่อกี้ของเขานะครับถ้าเกิดว่าเขาวิ่งอยู่แล้วเขากดคลิกซ้ายโจมตีจะเป็นการงัดหัวขึ้นนะครับและศัตรูที่ได้รับจะติด stagger แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำหนักน้อยน้อยพอเนี่ยก็จะล้มไปเลยนะครับผมนะครับ อ่าทีนี้เรามากันในรูปแบบการโจมตีแบบ alternate โจมตีมั่งก็จะเป็นการม้วนหัวไปขวิดอย่างนี้เลยนะครับผมนะซึ่งถ้าโจมตีนี้ไม่ทำให้ศัตรูล้มหรือติด stuck นะครับแต่เป็นการเหมือนแบบโจมตีเพิ่ม bleed อะไรประมาณนั้นนะฮะไม่ได้แรงมากแต่เพิ่ม bleed นะฮะเพราะว่าดิบบี้เป็นตัวที่ bleed แรงพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามีอาวุธเป็นเขาที่แหลมคมนั่นเองหันหน้าก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ามาทีนี้เรามาถึงเรื่อง ability ของเขานะครับดิบบี้นะครับจะมีแถบ stamina พิเศษเพิ่มเติมนะครับสิบหลอดนะฮะก็คือเมื่อ stamina เขาจะใช้ stamina สำรองก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ stamina จริงมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันตราบใดที่เราเคลื่อนไหวอยู่นะครับและอยู่ในโหมดนี้เราสามารถกดโจมตีทีหนึ่งเพื่อทำท่า sparring ได้นะครับนะฮะนั่นก็คือท่านี้ ปักนะฮะเคาะไปหนึ่งทีเห็นไหมฮะว่าหลอด stamina ของดิบบี้นะฮะจะหมดลงไปหนึ่งหลอดเล็กนะครับผมนะฮะซึ่งสามารถใช้ได้สิบครั้งนะครับก่อนที่เขาจะใช้ stamina จริง มา ทีนี้ ความสนุกของ DIABLOCERATOPS นะครับ ก็จะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาสามารถเอาหัวขวิดกันเองได้นะครับ สามารถงัดกันเองได้เลย เป็น gameplay อย่างหนึ่งที่ dev เขาใส่เข้ามาให้มันดูสมจริงมากขึ้น บวกกับว่าผู้เล่นก็อยากจะอยากจะเล่นอะไรแบบนี้กันนะฮะคนเล่นเกมไดโนเสาร์เขาก็น่าจะชอบกัน มา เดี๋ยวเราลองมา test ให้คนดูดูกันหน่อยดีกว่า น้องหนึ่งสองสามวิ่งเข้ามาชนเลย ฮึบ เออเอาไหมงัด งัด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  อ่านั่นแหละเนี่ยหัวจะชนกันแล้วเขาจะสามารถงัดซ้ายงัดขวาได้อย่างนี้นะฮะ นี่เดินเดินแข่งกันเลยใคร stamina มากกว่าหรือตัวใหญ่กว่าก็จะได้เปรียบนะครับ นี่ อ่า นะงัดกันอย่างนี้ได้เลย นี่แล้วก็ระหว่างงัดอยู่ก็สามารถโจมตีได้อ้าว สามารถกดโจมตีนี่นะกระแทกอย่างนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็งัดหัวขึ้นอ่าสู้กันแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ พุ่งเข้าใส่กัน เออเจ็บโดนตัวเต็มๆอึ๊บอ่าล้ม นี่งัดเข้าหัวหลบหลบหลบอืมหลบ ไม่เจ็บ อ๋อนี่ถ้าโดนงัดตัวลอยก็จะแบบนี้นะฮะ กดคลิกซ้ายค้างน้องอืมกระเด็นนี่ เห็นไหมฮะ gameplay มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
พี่แล้ว perk ของดิปปี้นี่มันต้องอัพอะไรมั่งอะครับ
อ๋อ perk ของดิบบี้ใช่ไหมฮะดิบบี้จะเป็นตัวที่อย่างแรกเลยเราต้องดูจุดอ่อนเขาก่อน
ครับผม
ตัวเขาจะเป็นตัวที่แพ้ bleed หนักมากบวกกับว่าจุดอ่อนใหญ่ๆของเขาก็คือลำตัวนะครับกลางลำตัวทั้งหมดเลยรวมไปจนถึงหางด้วยนะฮะเขาจะมีจุดแข็งอยู่จุดเดียวคือหัว ฉะนั้นจุดที่เขาแพ้อาจจะเป็น bleed เป็นหลักนะครับผมนะฮะอ่า damage ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะตัวเขาสามารถตั้งการ์ดรับได้ ฉะนั้น perk แรกที่แนะนำจะเป็น Epidermal นะฮะ Fibrosis นะฮะ Fibrosis เอ่อก็คือ increase bleed resistance ก็คือการ bleed นั่นเอง ส่วน perk ที่สองนะฮะก็จะเป็น perk สำคัญของกินพืชอีกแล้ว นั่นก็คือ Tactile Endurance ก็คือ convert incoming damage to stamina เปลี่ยน damage ที่ได้รับเป็น stamina ของเรา เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ stamina สูงมาก อย่างที่ผมบอกว่าเขามี stamina สำรองก็จริง แต่ว่า stamina สำรองก็หมดปุ๊บ stamina หลักก็จะหมดตามตามลงมาด้วย ก็คือจะใช้แรงมาก ใช้ stamina สูงมาก บวกกับว่าตัวเขาเป็นตัวที่เคลื่อนที่แบบรวดเร็วอยู่ตลอดเวลานะฮะ ตอนอยู่ในโหมดนี้เนี่ยเขาต้องเล่นโหมดนี้แล้วกด shift ตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเขาหันตามศัตรูทันนะฮะ แล้วมันก็จะกินหลอด stamina ไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ถ้าเกิดโดนโจมตีปุ๊บ stamina ก็จะขึ้นมาให้เขาสามารถตั้งตัวได้อีกนะฮะไม่ว่าจะโดนโจมตีในจุดไหนนะขอแค่ความแรงที่โจมตีมาแรงพอสมควรอ่ะก็จะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับตามที่กำหนดเป็น stamina ให้เรา perk สุดท้ายนะครับเป็น congenital hypolaxis นะครับผมนะฮะถามว่าทำไมถึงให้ใช้ perk นี้นะฮะเนื่องจากว่ามันเป็น perk ที่ป้องกัน damage จากสัตว์ใหญ่มากขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดนะฮะแล้วตอนนี้มันมีสัตว์ใหญ่เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือไมอาซอร่าน้ำหนักมากกว่าเรามากครับบวกกับว่าเราสามารถที่จะ stun เขาได้นะฮะก็จะสามารถเพิ่ม movement gameplay แล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์ของเราได้ดีอีกด้วย บวกกับว่าเราไม่เราเราจะไม่โดนดิบบี้ฟาดแบบไอ้ไม่ใช่แบบสเตโกฟาดแบบสามทีตายอย่างเงี้ยอ่ามันมันช่วยเราได้นะฮะเวลาสู้กับตัวใหญ่ๆนั่นเองนะครับบวกกับว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเป็นปีที่ Apex เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ ก็จะแนะนำสาม perk นี้เป็นหลักนะฮะ ส่วน perk Gen หนึ่งก็แล้วแต่ผู้เล่นอยากจะลองเล่นกันดูแล้วกัน
อยากจะรู้ครับว่าสำหรับจิปปี้แล้วไดโนเสาร์ตัวไหนสำหรับจิปปี้ตัวไหนสู้ยากบ้างอะครับพี่
ดิปปี้นะครับตัวที่สู้ยากสำหรับคนที่ gameplay เป็นนะ พี่มองว่าไม่มีตัวไหนสู้ยากในตอนนี้นะฮะ เล่นได้ง่ายทุกตัวนะครับ แต่แล้วแต่ perk ของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนตั้งตั้ง perk ไว้ให้กินเนื้อเล่นง่ายอ่าก็อาจจะทำให้ดิปปี้สู้กินเนื้อยากขึ้นประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นไดโนเสาร์ที่พี่คิดว่าสู้ไม่ได้เลย ก็น่าจะเป็นจระเข้ครับ <laughs> เพราะว่าจระเข้ปกติเขาเล่นในน้ำใช่ไหมล่ะ ถ้าเล่นบนบกก็อาจจะมีโอกาสสู้ได้ แต่ถ้าเล่นในน้ำปุ๊บเราโดนกดลงน้ำมันเหมือนไม่ได้สู้ครับ
ปล่อยจอยได้เลยครับ
ใช่ ปล่อยได้เลย ปล่อยเมาส์ได้เลย มันเป็นตัวที่แบบไม่แฟร์เลยอะ no fair play อะสำหรับวันนี้ก็คลิปสอนเล่นดิบี้ก็มีเพียงเท่านี้ gameplay ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าอยากรู้ step การเล่นก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนแยกขึ้นมาอีกนะฮะ ขอดูยอดก่อนว่าไปโอเคหรือเปล่า คลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์ก็พอ ไม่ต้องเยอะ <laughs> อ่า เออ อ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ